สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้เราจะมา สอนทำตัว Roblox ให้เท่แบบ No Roblox อย่างเช่นคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมมาแล้วไม่รู้จะเอา Roblox กันยังไงนะ ตอนนี้เราจะมาสอนเอาสีนี้ ใส่สีดำเนี่ย ห้ามเอาสีดำนะ มาที่ทรงผม หาทรงผมนี้ พูด หน้า ไม่ใช่ หัวไม่ต้องเลือก ถ้าเกิดว่ากดเลือกไปแล้วก็ กดที่ปิดแบบนี้ หาหน้า ไม่เอาหน้านี้ พอใส่แว่นนะเท่เสื้อผม วางแบบนี้ สนใจร่างกายที่อยากได้กันนะผม แต่ผมอยากได้แบบนี้ ถ้าเกิดว่ากดไม่เอาเลยคือขาใหญ่นะ เจ๊เลยนะ เอาสูง ไม่ต้องปรับก็ได้ แต่ผมชอบปรับ ให้ตัวเองตัวใหญ่ ไม่รู้ทำเพื่ออะไร เป็นแบบ กลางๆหน่อยแล้วกัน แบบนี้นะ แล้วก็เอาเป็นแบบ ต้องปรับเป็นเหมือนเดิมดีฝ่าท่านผู้ชม ต่อไปก็เสื้อผ้านะผม ไม่เอา เสื้อลาย Roblox ที่มีคำว่า Roblox อยู่เอาผมเนี่ย Roblox หาลายที่ต้องการหาลายนี้ก็ได้เนี่ย แล้วก็หากางเกงที่เป็นสีขาวล้วนแบบนี้ แว่นขาดไม่ได้ครับผม ส่วนต่อไปก็คือ สัตว์ครับผม นี่เป็นกระทิงเลย ถ้าเกิดชอบไฟหนูก็ใช้หนูนะผม ต่อไปของข้างหลัง แค่นี้ก็เทแล้วครับ ท่านผู้ชม ถ้าอยากลองทำไปลองทำกันได้นะผมสำหรับคนที่เล่น Roblox ก็